สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอิ้วเมี่ยนไทย Channel นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินข้าวแรมฟืนแบบสมัยใหม่นะครับผมว่าเขาทำกันอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
อืม
ย้อนแสงมาก
อืม
บอกเรียนแล้วพอนี่ก็เนี่ยหนูแบบนี้ยี่เที่ยวกันแค่ตู้เลย
สุดยอด
เออนี่ช้อนใครเนี่ย
เออ ช้อนอิตะ เอาเลย
ใช้ได้หมดนะ
ใช้ได้หมด
เออมันบอก มันบอกในว่ามีแล้วนะ
อืม
มีแต่เมื่อวานนะ
อย่างแซ่บ
เฮ้ยสั่น
เลียดเทนิถ่ายแล้วมาก
โอ้เผ็ด
หมอนนอนรสชาติเนี่ย
อืม
นอนในบันอีบุใส่ความอร่อย อีบุใส่ใจลงไปอันนอนถ้วยนี้เนี่ย
อืม
อืม
เอาข้าวโพดเอาแป้งข้าวโพดแบบนี้
ปั้นเนี่ย
นี่คือข้าวแรมฟืน สูตรสูตรอะไรนะ สูตรมาเลเหรอ
ใช่เลย
นี่
เฮ้ยหอมส้มตำ
ใส่น้ำประมาณนี้เลย น่าจะประมาณสิบกว่าลิตรเนาะต่อกระสอบหนึ่งนะต่อถุงหนึ่งนะ
อืม
พริกมันแทงหลังพริกเลย หรือนี่พริกแดงยังมีเจียวอยู่เลย มันจะได้มา
แล้วแป้งนี้ซื้อได้ซื้อได้ที่ไหนอะ
หืม
แป้งนี้
ซื้อที่ที่แมคโครหรือบิ๊กซีวะไอ้บิ๊กโครมันซื้อมาให้
อ๋อ
เอาพริกอยู่ดี
เดี๋ยวคนแป้งนิดนึง
เหลืองยังจ้ะ
ใช้ไฟอ่อนๆนะมา
เออดีดีดีแต่มันเร่งสุดสิ
เดี๋ยวไม่ทานการเหรอใช้เวลาเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมง
ได้อยู่
นี่สูตรนี้คือทำกินเร็วฮะถ้าเป็นแป้งแบบ ที่ แม่สายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ใช้เวลา เป็นสองสามชั่วโมงอะ แล้วมันก็สูตรมันจะยากไปหน่อยแต่ว่าสูตรนี้มันดูง่ายดี เดี๋ยวเรา ไปติดตามชมกันไปยาวๆนะครับผม ไปสิบห้านาทีครับ ก็จะประมาณนี้ สูตรนี้ก็จะเร็วอยู่เร็วหน่อย
ใช่ไม่ต้องปรุงด้วยอะไร
ไม่ต้องใส่อะไรเลยแค่แป้งถุงเดียว ใส่น้ำก็ทำได้ในลักษณะนี้เลย
เธอเธอ หยุดรอมอ่ะ
น้ำมัน
พอ
ดูถูก
ไหวไหมพี่บอลวันนี้
โอ้โห
นี่ครับคนทำนะ
เพิ่งตื่นใช่ไหม
คนทำนะ
ตัวร้อนเลย ว่าไงครับแอน
ว่ายังไงคะพี่บอล
อืมโอเคได้แล้วได้แล้ว
อืม ประมาณนี้นะครับ
Yes
ท่านผู้ชม
สองหมื่นสี่ห้าร้อย
ปิดแก๊สเลยอืม
อืม
ตอนนี้ก็ต้มน้ำกระเจี๊ยบ เพื่อปรุงเป็น เพื่อปรุงข้าวแรมฟืนนะครับ จะใช้ส้มป่อยก็ได้ใช้น้ำมะขามก็ได้แล้วแต่ชอบ พริกนี้เราจะใช้เป็น
หัวเน่า
ถั่วเน่าผสมกับพริก พริกทั่วไปนะครับพริกก็ทำตามที่ชอบนะใส่ผงชูรสใส่อะไรลงไป ตามที่ชอบเลย แต่ว่าสูตรเด็ดเขาก็จะเป็นถั่วเน่าถั่วที่เขา เอ่อดองถั่วถั่วเหลืองเนี่ยแหละ
เธอโอนให้เจ้า
ใส่ ผักชีใบเลื่อยผักชีลงไป
พอแล้ว
คุณยังน้ำเฉย
พอแล้ว
ๆ
อืม
อืมเริ่มได้ที่ละเออหนึบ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 ละอืม
ยัง
อืม นี่ก็ อีกแบบหนึ่งนะ
อืม
นี่ของมาเลใช่ไหม
นี่ของมาเลย
เอา ไม่ได้เห็นการทำเนาะ
การทำวันนั้นที่ทำก็ไม่ถ่าย
เพราะว่ามันเลี้ยง
อืม
เนี่ย
หมานี่
ง่ายๆตั้งไม่ใช่สนายไปเนาะ
เย็นๆก็ได้เดี๋ยวก็เป็น
มันใสมากอ่ะ เนี่ย ใสแจ๋วเลยอะ
เหมือนวุ้นว่ะวุ้นมะพร้าวอ่ะ
ถ้วยเท่าไหร่นะแม่ค้า
ห้าบาทเองค่ะ
อืม มันขายได้กำไรไหม
นะ
ขายได้กำไรไหม
เออวันการถ่ายวิดีโอยังเหมือนกล้องนอนอยู่
อยู่ได้ไหม
ใช่เหรอจริงเหรอเออ งั้นไปก่อนนะ
เนี่ย
อ่ะหลิวกินข้าวฟืนอยู่
เดี๋ยวเรา
เธอก็มาดูที่ที่อันนี้ด้วย
ใส่น้ำส้มปล่อย
ใช่ เธอก็ไปดูในกระติก
นี่นะ
ขึ้นไปถ่ายรูปอะไร
สีแดง
อะไรนะอะไรนะ
นี่น้ำส้มปล่อยสีชมพูเลย
อะไร
มันสวยมากเลย นี่เราใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อเออเออเดี๋ยวขึ้นไป
เครื่องของมันนะครับผม
ถ่ายรูปหน่อย
เครื่องเครื่อง
เออถ่ายรูปหน้าเฉยๆใช่ไหม อ่าอ่าอ่า นี่เนาะ
โอเคโอเคโอเค
อ่านี่นะครับ เดี๋ยวก็ปรุงกันเลย ปรุงเลย
อาจจะยังแหละโจ
มีน้ำพริกถั่วเน่านะครับ
มันก็แค่
<coughs>
ดังมันจะ
อืมผงนัว ผงนัว หิวมากสั่นไปหน่อย ช้อนเหรอวะ ช้อน อืม เกลือ
โจเหรอ
อืม ประมาณนี้ ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะ มันก็มีหลายอย่าง
นั่นน่ะเลยแล้วเลยก็ ใช่แบบนั้นน่ะทำ
ผมจะใส่ ซีอิ๊วดำซะหน่อย
ถ่ายทุกอย่าง
อ้าว ชิมเลย
ช่วยถ่ายให้ไหม
ด้วยใจหมดกายามเจ็ดจุงอ่ะ ที่ไหนมีไหมสวนอ่ะ
<laughs> สวนเยอะแยะ เดี๋ยวก่อนเนี่ย ชิมเลย เนี่ย เนี่ย เจ็บท้องก็จะปรุงไม่เข้มไม่ข้นเท่าไหร่
เยอะ
เอาเลย เอาเลยครับ อืม นุ่มมากอ่ะ <laughs> พอพอกินได้นะ คือกินตอนเที่ยงอ่ะ มัน ได้รสชาติแบบส้มๆหน่อยก็แก้แห้งแก้เมาได้อ่ะ งั้นก็แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว วันนี้กินให้หมดก่อน